เราก็เด็ดไป ใส่แกงหน่อไม้ ความมันจะเป็นมาก เราก็เด็ดไป ใส่แกงหน่อไม้ก็ไม่เป็นแล้วนะคะ หมดหวังที่จะได้กินฟักทอง กินแต่ยอดมันนี่แหละ แล้วก็ดอก ดอกตัวผู้จะเยอะมาก มันลามขึ้นไปโน่นนะคะ ลามไปยาวมากเลยนะคะ โอ้โห โอ้โห ดอกเยอะแยะแต่ ก็หมดหวังที่จะได้กินฟักทองนะคะ ชอบกินบวดฟักทอง เอาไว้เตรียมแกงหน่อไม้นะจ๊ะ ไม้นะคะ ลวกกินก็ได้อร่อย มีประโยชน์นะคะ เห็นเน่าไปหลายลูกแล้วทางโน้นแล้ว แมลงเต่าทอง แมลงทำลาย เพราะว่าแมลงดูดกินแล้ว ก็ไม่สมบูรณ์นะคะ นี่ลูกนี่ก็ร่วงไปแล้ว เรียบร้อย ตัวผู้นะคะ ร้อนมากก็ยังมาเก็บเนาะยายเอ้ย ดอกตัวผู้จะเยอะมาก แดดร้อน กระเจี๊ยบอันนี้แก่แล้ว เนาะ ส้มโอ ดกมากเลยส้มโอ แต่ยังไม่สุก คนปลูกไม่ได้กิน คนกินไม่ได้ปลูก บ๊ายบายจ้า ดอกตัวเมียนะคะ ยังไง แต่แมลงมันดูดก็เสียหายเลยนะคะเนี่ย ฝ่อหมดเลย เห็นเน่าไปหลายลูกแล้วทางโน้นแล้ว แมลงเต่าทอง ถ้าแมลงดูด ก็จะร่วงไปนะคะ ตั้ง 4-5 ลูกแล้วนะ ที่ดูมานี่ นี่คือดอกตัวผู้ ดอกตัวเมียนะแมลงเต่าทอง คนปลูกไม่ได้กิน คนกินไม่ได้ปลูก บ๊ายบายจ้า มาลงก็ไม่มีหมากนะคะ ฟักทองเรา ปลูกก็ไม่เป็นแล้วนะคะ หมดหวังที่จะได้กินฟักทอง กินแต่ยอดมันนี่แหละ แล้วก็ดอก ลงแล้ว ก็สงสัยจะไม่ได้สักลูกแล้วแหละ ฟักทองนะ นี่คือดอกตัวผู้ ดอกตัวเมียนะแมลงเต่าทอง ดอกตัวผู้จะเยอะมาก ไม่รู้มันจะโตไหมนี่ เหลืองๆแล้วนะ ไม่มีหวังแล้วมันเหลืองๆ ดอกตัวเมียนะคะ ยังไง แต่แมลงมันดูดก็เสียหายเลยนะคะเนี่ย ฝ่อหมดเลย ก็หมดหวังที่จะได้กินฟักทองนะคะ ชอบกินบวดฟักทอง ดอกตัวเมียก็โดน แมลงเต่าทอง ดูทำแมลงดูด ก็จะล่วงไปนะคะ ตั้ง 4-5 ลูกแล้วนะ ที่ดูมา ตามไปดู เห็นเน่าไปหลายลูกแล้วทางโน้นแล้ว แมลงเต่าทอง ดอกตัวเมียก็โดน แมลงเต่าทอง ดู ใส่ไม่มีหมากนะคะ เพราะว่า แมลงเต่าทองมันมา ดูดกินน้ำเลี้ยงในหมากมัน เพราะว่าเตรียมแกงหน่อไม้นะจ๊ะ ไม่รู้มันจะโตไหมนี่ เหลืองๆแล้วนะ ไม่มีหวังแล้วมันเหลืองๆ เห็นเน่าไปหลายลูกแล้วทางโน้นแล้ว แมลงเต่าทอง ไม่รู้มันจะโตไหมนี่ เหลืองๆแล้วนะ ไม่มีหวังแล้วมันเหลืองๆ นี่คือดอกตัวผู้ ดอกตัวเมียนะแมลงเต่าทอง ไม้นะคะ ลวกกินก็ได้อร่อย มีประโยชน์นะคะ นี่คือดอกตัวผู้ ดอกตัวเมียนะแมลงเต่าทอง ใส่ไม่มีหมากนะคะ เพราะว่า แมลงเต่าทองมันมา ดูดกินน้ำเลี้ยงในหมากมัน ความมันจะเป็นมาก เราก็เด็ดไป ใส่แกงเรามาเพราะว่าแมลงดูดกินแล้ว ก็ไม่สมบูรณ์นะคะ นี่ลูกนี่ก็ร่วงไปแล้ว เรียบร้อย แดดร้อน กระเจี๊ยบอันนี้แก่แล้ว โน่ ส้มโอ ดกมากเลยส้มโอ แต่ยังไม่สุก ดอกตัวผู้จะเยอะมาก คนปลูกไม่ได้กิน คนกินไม่ได้ปลูก บ๊ายบายจ้า นี่คือดอกตัวผู้ ดอกตัวเมียนะแมลงเต่าทอง ตัวผู้นะคะ ร้อนมากก็ยังมาเก็บเนาะยายเอ้ย ตัวผู้นะคะ ร้อนมากก็ยังมาเก็บเนาะยายเอ้ย หลงแล้ว ก็ สงสัยจะไม่ได้สักลูกแล้วแหละ ฟักทองนะ แมลงทำลาย นี่คือดอกตัวผู้ ดอกตัวเมียนะแมลงเต่าทอง เพราะว่าเตรียมแกงหน่อไม้นะจ๊ะ นี่คือดอกตัวผู้ ดอกตัวเมียนะแมลงเต่าทอง ตามไปดู เห็นเน่าไปหลายลูกแล้วทางโน้นแล้ว แมลงเต่าทอง ดอกตัวเมียนะคะยังไง แต่แมลงมันดูดก็เสียหายเลยนะคะเนี่ย ฝ่อหมดเลยมันลามขึ้นไปโน่นนะคะ ลามไปยาวมากเลยนะคะ โอ้โห โอ้โห ดอกเยอะแยะแต่ ความมันจะเป็นมาก เราก็เด็ดไป ใส่แกงเรามา แมลงทำลาย คนปลูกไม่ได้กิน คนกินไม่ได้ปลูก บ๊ายบายจ้า แมลงทำลาย นี่คือดอกตัวผู้ ดอกตัวเมียนะแมลงเต่าทอง แมลงทำลาย ดอกตัวผู้จะเยอะมาก เอาไว้เตรียมแกงหน่อไม้นะจ๊ะ ไม้นะคะ ลวกกินก็ได้อร่อย มีประโยชน์นะคะ ตัวผู้นะคะ ร้อนมากก็ยังมาเก็บเนาะยายเอ้ย